ครับ สวัสดีครับผมก็คลิปนี้ก็ อ่า มารีวิวครับเป็นงานกระเป๋าไก่นะครับ กระเป๋าไก่ครับ กระเป๋าไก่ครับ กระเป๋าไก่ลังคืนนะครับ แล้วก็นกครับนกต่อเนาะครับ ครับมาเบิ่งรายละเอียดกระเป๋าไก่เราเลยครับผมก็ ครับ เนื้อผ้าดีครับผมเนื้อผ้าดีครับ กระเป๋าไก่ครับ ใส่มาตรฐานนะครับ ครับ กระเป๋าข้างให้ครับไว้ใส่คืนนะครับ เปิดหัวได้ครับ ใส่ไก่ง่ายครับผมก็ สามารถเปิด ข้างบนได้เลยครับ ข้างล่างก็เปิดได้ครับ นี่ครับ ข้างในบุผ้าอย่างดีนะครับก็ ตอกตาไก่ให้นะครับ รูระบายอากาศนะครับผมก็ งาน ถือว่า สุดยอดแล้วครับ นี่ครับ เนื้อผ้าดีครับ เนื้อผ้าสวยครับ อันนี้สามารถปิดได้นะครับ ปิดหัวไก่นะครับ นี่สำหรับไก่ตัวใดมัน <laughs> มักขันนะครับ ขันขันคากระเป๋าก็มีนะครับลางเทื่อต้องเอาปิดไว้นะครับ อ่ารุ่นนี้ก็ สิเฮ็ดแนวใส่ลักไก่เป็นเสียงๆเนาะครับ เวลาเราสะพายไปมันก็ เอาไว้เสียบเข้าไปเลยครับผม เวลานอนๆมันอาจสิหล่นได้นะครับ นี่ครับรายละเอียดครับ สวยครับ ขนาดสวยๆเลยครับผมอ่าได้สุวัดขนาดให้เบิ่งนะครับ ลางคนอยากเอาไปไก่ต่อคน <laughs> บ่คือกันนะครับ ตัวผู้ตัวแม่มีตัวน้อยตัวใหญ่คือกันนะครับ อันนี้เป็นฟรีไซส์นะครับ ใส่ก็ตามนี้เลยครับผมก็ นี่ครับประมาณ แปดนิ้วครึ่งนะครับ ประมาณแปดนิ้วครึ่งนะครับ ความกว้างนะครับ ความยาวอยู่ประมาณ สิบสามนิ้วนะครับ ประมาณสิบสามนิ้วครับ นี่ครับสิบสามนิ้วครับ ท้องนี่ก็ ประมาณสามนิ้วครับสองนิ้วกว่าครับผม ก็ออกได้อยู่นะครับของมันอ้วนนะครับ ครับเดี๋ยวลองใส่นกเป็ดเลยครับผม เป๋าไก่ต่อนะครับ ราคาพิเศษครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สนใจก็ แอดไลน์มาเลยครับ ทักมาเลยครับ นี่ครับ คาศพ นี่นะครับ รับกระเป๋าไก่ต่อนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับ มีบริการเก็บปลายทางครับผม เก็บปลายทางบวกเพิ่มสามสิบบาทครับ เป็นสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ อ้าวผิด มีหลายสีหลายลายครับ นี่ครับเป็นลาย เป็นลายพรางเบิดสวนล่ะครับผมก็ นี่ครับ สนใจก็ทักมาได้ครับผมก็ตอนนี้ของมีพร้อมส่งครับ มีลายครับผมมีลายครับ โอเคครับผมไปสำหรับกระเป๋าไก่นะครับ มาเบิ่งลังคืนครับผมลังคืนครับลังคืน ลังคืนเฮานะครับก็ เป็นงานโทนดำนะครับ งานโทนดำนะครับ งานเนียนๆครับผมงานเนียนๆครับ ครับเป็นรายละเอียดเลยครับผม นี่นะครับ ใส่ได้ฮอดเจ็ดนิ้วแปดนิ้วครับผม นี่ครับ เจ็ดนิ้วนะครับประมาณเจ็ดนิ้วนะครับตัวนี้ครับ ใส่คืนตีได้สบายนะครับ เป็นงานลังคืนนะครับลังคืนครับลังคืน โทนดำครับ อันนี้เป็นงานทูโทนครับทูโทนครับผมเป็นงาน แดงดำนะครับก็ รายละเอียดเลยครับงานเนียนๆครับผมงานเนียนๆครับ ครับ งานทูโทนนะครับ แดงดำครับผมแดงดำ ครับสนใจทักมาได้ครับของมีพร้อมส่งนะครับก็ ลังคืนครับมีลังคืนของมีพร้อมส่งครับลังใสก็มีครับ ผู้ใดอยากได้ใสๆก็ทักมาได้ครับ มาเบิ่ง นกครับ เป็นนกย่างนะครับนกย่างอันนี้เป็นงานนกกวักนะครับ งานนกกวัก มีเหลือสามตัวครับผมก็ มาเรื่อยๆครับผมมาเรื่อยๆครับ งานนกย่างเนาะครับเบาๆพกพาสะดวกครับ นี่ครับบ่ต้องย้านครับบ่ต้องย้านตำรวจนะครับ นกเป็ดก็เหลือตัวเดียวครับบ่ได้สั่งของครับ อุปกรณ์บ่พร้อมครับช่วงนี้ หนีโควิดอยู่ครับ นกย่างนะครับอีลุ่มย่างนะครับ ผู้ใด ทักมานะครับบางนั้นเนาะโทรมาผมลืมไปว่าของมันมีอยู่ ครับ มีของนะครับ มีของพร้อมส่งครับผมก็ สนใจก็ทักเข้ามาครับผม โทรมาก็ได้ครับ ตามเบอร์ข้างล่างคลิปนี้เลยครับผม ครับ ตามนี้เลยครับผมก็ นี่นะครับลังคืนครับ กระเป๋าไก่นะครับ ลำโพงครับ โอเคครับ คลิปนี้ฝากไปส่ำนี้ซะก่อนครับก็ ฝากติดตามงานคืนไข่ซอคือเก่านะครับ สวัสดีครับ มันมานทุกท่านครับ ไข่ซอครับผม